And I won't stop.
Dash in. Dash in.
I won't stop. And I can't stop.
And we don't stop.
One enemy remaining.
And I won't stop.
Wow. This guy.
Flawless.
And I can't stop and I won't stop.
<laughs>
<laughs>
อยากได้ปืนว่ะ ไม่มีกระบอกมีกระบอก ตัวเหมือนกันเดี๋ยวป่ะ
One enemy remaining.
ระวังปาก แน่
เออไปเดทสองหัว
มีสองตัว
จะปาด
เฮ้ย
มาแล้ว มาแล้วอีกตัวนึง
One enemy remaining.
ใช่เหรอวะ
ดี
แดอะไรล่ะ
Attack.
มันจน
Get out of my way.
ย้ายโอ้ยกลาง
ได้เหรอ
เออ เป็นตัวท้าย
ครับ
Nice shot, spike.
Bomb drop.
Yeah, I have an alarm bot if they drop. Rotate, rotate, guys.
ไอ้โบอลนะอย่าไป
Long. Nice. One more, one more, long.
เดียวนะเดียว
หน้านี่
โอ้ โดน เข้าหัวไหม
They might go city.
อะไรคือการที่เขาดึงของกันตุ๋ยกลับแล้วเขามาเดินตุ๋ยเองวะ
30 seconds left.
One enemy remaining.
โอ้
ตัวละเห็นกี่ตัวละ
สองตัวเยอะเยอะเยอะ
เพื่อนนี่เข้าแล้วเพื่อนนี่เข้าไปแล้วเอา
หลัง
30 seconds left. One enemy remaining. Last
ธรรมดา
standing.
โดนได้ไงวะ
โดนหัว
ไม่โดนได้ไงก่อน
ทำไมมัน
เจ็บนะเจ็บมา120
ท่านเนี่ย
ไม่แตกไปดอกไปดอก
One enemy remaining.
ท่อ
One enemy remaining.
สวยเจสันสวย
นอน Bucky กอนเลย
เจสันวะ
มาอีกแล้วบีบีบี
ดิ้ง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 
One enemy remaining.
แม่งดูยากจัดเลยว่ะต้องปล่อยเอ
หลังบ้านหลังบ้าน
เห็นละเห็นละเห็นละ ซากตายตัว
<laughs>
<laughs>
ดูเลือดลง
บอมดรอปบอมดรอปตกตกตกเอารถเคลียร์
เช็คอยู่ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
เอาปืนมาปืนได้
13วิได้ป้อม
ไม่มาแล้วตัวหนึ่งจาก A โอเมน
ถ้ามีจะปัด
8 วิ 8วิได้ป้อม8วิได้ป้อมมาเก็ตได้นะตอนนี้ไปกลางได้หมด
ชิบหายแล้ว
One enemy remaining.
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
โอเคมาบ้านเราไม่ได้แล้วตั้งป้อมแล้ว
<laughs> มาป่ะมา
ใช่หรอ
กว่า
Satchel out. Satchel out.
โอ้ในบล็อกตัวหนึ่งมามิก บอมดับ
You will not kill. Last player standing. One enemy remaining.
วางแล้ว
วางไหน
สี่ป่ะ มีปืนมีปืน
Gun here.
มีปืน
Spike planted.
ก่อนเข้าเดี๋ยวใช้ เดี๋ยวใช้กล้อง
ลองตัดใกล้ลองตัดใกล้
ตายตายตัวหนึง ดูอยู่ดูอยู่
ฝั่งเอ
โอ้
เอไอบีว่ะ
จริงๆการเข้าถึงเนี่ยมัน คือเราจะเข้าถึงภาพแค่ข้างนอกเท่านั้นนะการเข้าถึงง่ายอย่างเช่นเราเห็นแล้วมีการแข่งขันอีสปอร์ตระดับโลกเงินรางวัลเป็น100 ล้าน มันเข้าถึงง่ายแหละแต่การเข้าไปดูลึกๆข้างในมันไม่มีทาง
ไอ้เย็ดเข้ ตอนนี้อินเซนต์ว่ะ
มันต้อง
ต้องมาเลื่อนไปรถด้วยโดนไฟอย่างเดียว
ใช่ ถ้ามีตัว
One enemy remaining.
อาบีอาบีตัวร้าย
รอนกก่อน
ไป แม่นว่ะ เหมือนได้ยินเสียงแล้ว
One enemy remaining.
แม่นว่ะ โอ้เดินยิงเลยว่ะแม่น Window.
One enemy remaining.
Nice one. Backstab, backstab, backstab.
Placing sentry. Last player standing.
What the hell was that? Oh my gosh! Yeah, I'm sucked.
Clutch.
I ทองปิดเกมไว้
Spike planted.
Got their own. Get out of here. Satchel out. Satchel out. Right. One enemy remaining. Four.
พี่เกมป่ะปืนทองพี่เกมป่ะก็ปืนทองอะครับ เออ
วาง
Spike planted.
เดี๋ยวจะไปย่องไปฆ่าตรงนั้นอะตรงช่อง
มีซ้ายมือโอเมนอะ
Last player standing.
บนท่อแล้ว
อะไรวะน่ะ เฮ้ยเท่อยู่นะเสียง
ปล่อยลงมายิงนาที
30 seconds left.
เฮ้ย
เรียบร้อย